สรุปสามโฟกัสนี้ทำให้ชีวิตของคุณสำเร็จเร็วขึ้นนะคะ หนึ่ง โฟกัสในสิ่งที่คุณมีอยู่ค่ะ หลายๆคนนะคะชอบโฟกัสในสิ่งที่ขาด จึงทำให้คุณไม่มีความสุข และไม่มีพลังในการสร้างชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงคิดบวก จงขอบคุณกตัญญูในสิ่งที่คุณมีให้ได้ก่อน คนที่ไม่กตัญญูในสิ่งที่มีนะคะ มันเลยไม่เพิ่มพูนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จงโฟกัสในสิ่งที่เรามีขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกอย่างรอบตัวคุณให้ได้ก่อน แล้วคุณจะมีพลังในการสร้างชีวิตใหม่ค่ะ ข้อสอง คุณต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ นั่นก็คือตัวคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณควบคุมได้ คุณ หันมาโฟกัสตัวเอง พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนที่ตัวคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับผู้คนภายนอก ไม่เกี่ยวกับใครหรืออะไรทั้งนั้น ถ้าคุณยังมีเวลาไปนินทาใครนะคะ ไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคนอื่น แสดงว่าคุณไม่มีเวลาในการสร้างชีวิตและเปลี่ยนอนาคตของคุณ โฟกัสที่สามนะคะ คุณต้องโฟกัสที่ปัจจุบันและอนาคตที่สวยงามค่ะ หลายๆคนนะคะ เอาเวลาและลมหายใจนะคะหายใจทิ้งไปวันๆ เพราะโฟกัสในเรื่องราวในอดีต จึงทำให้คุณหมดพลัง ไม่มีพลังในการไปต่อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนโฟกัสในปัจจุบัน ทำในสิ่งที่ใช่ ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ และมันจะไปถึงเป้าหมายฝั่งฝันของคุณได้เร็วขึ้นนะคะ ศึกษาเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำทุกอย่าง ทำทุกวันให้มันดีที่สุดนะคะ ไปแล้วค่ะ